สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ร้านทรัพย์ โสภณเจริญยนต์นะครับแล้วก็ติดตามทาง Facebook นะครับ ทรัพย์ โสภณเจริญยนต์นะครับจังหวัดฉะเชิงเทรา เราจำหน่ายเครื่องยนต์คูโบต้ายันมาเพื่อการเกษตรมือ2นะครับ มีทั้งหมด3เกรดนะครับที่ร้านเรา จะมีเครื่องเกรด A นะครับ 90% นะครับแล้วก็ลดหลั่นลงมา 80-70% นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องเดิมตามสภาพนะครับ แล้วก็มีเป็นเครื่อง rebuild ใหม่นะครับ overhaul ภายในใหม่นะครับเรามีทั้งหมด3เกรด3รุ่นนะครับ สำหรับวันนี้ก็นำเสนอกันที่ RT 90 พัทนะครับเป็นรุ่น สุดท้ายนะครับที่เป็นตาไฟใหญ่นะครับเป็นรุ่นตาไฟพัดนะครับผมสำหรับเครื่องนี้ สภาพเราการันตีที่ 95% แท้นะครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้ยังไม่ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผ่านการใช้งานน้อยนะครับไม่น่าจะเกิน200ชั่วโมงนะครับสำหรับเครื่องนี้ นะครับสวยงามมากนะครับเดิมๆเลยนะฮะ ผมพารีวิวดูรอบๆนะครับ <coughs> ว่าใหม่จริงขนาดไหนนะครับ น็อตล้อไม่ถอดนะครับ น็อตฝาสูบไม่ถอดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูน้ำกันนะครับว่าสะอาดขนาดไหน <coughs> นี่ครับดูความสะอาดของน้ำครับผม นี่ฝาหม้อน้ำนะครับ นี่น้ำด้านในนะครับใสเห็นหลอดเลยนะครับผม นี่นะฮะ สำหรับเครื่องนี้นะครับผมย้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่นะครับได้ให้ดูกันชัดๆน้ำใสเลยนะครับสำหรับเครื่องนี้ แล้วก็เดี๋ยวมารีวิวฟังเสียงพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะรายงานราคาก่อนนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องใหม่มือสองที่ใช้งานน้อยนะครับเครื่องนี้นะครับราคาอยู่ที่ 26,000 บาทนะครับ 26,000 บาทนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ ไม่ต้องไปจ่ายเงินซื้อใหม่นะครับจ่ายเงินซื้อใหม่เครื่องนี้ก็ 30,000 กว่านะครับผม ก็ประหยัดเงินไปหลายบาทนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับท่านใดหามือสองอยู่ก็ รับชมกันได้เลยนะครับเดี๋ยวมารีวิวฟังคลิปพร้อมๆกันนะครับ ครับผม1 2 3นี่รอบสโลนะครับ นี่รอบสโล เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูรอบเครื่องแล้วเดี๋ยวจะเร่งให้ฟังนะครับ นี่ฮะ สมบูรณ์แบบนะครับ ใหม่จริงครับนี่ ว่ากันตามเนื้อผ้าเลยนะครับว่าสวยจริงใหม่จริงครับ เดี๋ยวเร่งให้ฟังครับ นี่นะครับเร่งสุดนะครับรอสุดแล้วก็ เราจะกระชากคันเร่งให้ลูกค้าดูเลยนะครับทุกเครื่องนะครับว่าเครื่องสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ ร้านทรัพย์โสภณนะครับอยู่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ราคาจัดส่งเริ่มต้นนะครับอยู่ที่900 บาทนะครับถึง 2,300 บาททั่วไทยนะครับ สำหรับท่านใดหา RT90 อยู่นะครับเหมาะกับงานไถไร่ไถสวนนะครับน้ำหนักเบาปั่นปั๊มฉีดยานะครับสูบน้ำปั๊มนะครับ ที่เป็นปั๊มลอยหรือเป็นปั๊มทดหรือปั๊มหอยโข่งก็ได้นะครับน้ำหนักเบา ใช้งานได้สะดวกนะครับสำหรับ RT90 สภาพ 90% แบบนี้นะครับหายากครับผมนานๆมีเข้ามาทีนะครับ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับเบอร์ 089 246 2253 นะครับร้านเรายินดีนะครับให้คำปรึกษาทุกกรณีนะครับผม หากท่านไม่แน่ใจนะครับเช็คเครดิตหน้า Facebook เราหรือเช็คเครดิตหน้ากระดานช่อง YouTube เราได้นะครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ ท่านใดต้องการจะจัดส่งให้เก็บเงินปลายทางนะครับรายละเอียดโทรมาคุยกันนะครับ มันมีขั้นตอนในการจัดส่งนะครับเพราะว่าสินค้าเรามาหลักหมื่นนะครับไม่ใช่สินค้าหลักร้อยรายละเอียดต้องคุยกันชัดเจนนิดนึงนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามร้านทรัพย์โสภณกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเราจะทำคลิปดีๆหาเครื่องสวยๆนะครับคัดจากบ้านสภาพมือสองนะครับ คัดเกรดกันมาให้ท่านผู้บริโภคได้รับชมกันแบบดีๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับสวัสดีครับ